ทักทายยามเช้าหน่อยครับ เดี๋ยวนี้เป็นอะไรไม่รู้ มันง่วงนะเวลาตื่นนอนมานะฮะตั้งแต่นอน มันก้ำกึ่งไม่พอเลยเปล่านะฮะ ตื่นมาแล้วมันจะแบบมึนๆหรือว่าง่วงๆอยู่นะแต่ว่า มันเวลามันตื่นนะฮะนี่ผมปกติผมไม่ได้ใช้ ตัว เครื่องมือหรือว่านาฬิกาปลุกนะฮะตื่นเองเสมอนะครับไม่ได้ใช้มานานนะฮะหลายปีแล้วนะครับ มันนาฬิกาชีวภาพคนเรามันมี ถึงเวลาหิวเวลากิน มันก็จะหิวเอง ถึงเวลา จะนอนมันจะง่วงเองถึงเวลาจะตื่น มันก็ตื่นเองนะฮะนาฬิกาชีวภาพคนเรามันค่อนข้างจะจะแม่นนะครับ เพื่อนๆครับรู้ไหมว่า ความรักนะครับเพื่อนๆพอจำได้ไหมว่า เรากับแฟนเนี่ย ล่าสุดทะเลาะกันแรงๆเมื่อไหร่ เออพอจำได้ไหมฮะ หรือเรากับแฟน เจอกันครั้งแรกนะครับ เจอกันที่ไหนอ่าหรือว่า รู้จักกันอย่างไรนะฮะ บางคนเจอมาหลายปีแล้วก็เลยจำไม่ได้ก็มีนะฮะแต่ผมว่าหลายคนอาจจำได้นะครับ แล้วจากนี้ไป เพื่อนๆครับ มันจะมีดาวที่เกี่ยวกับความบั่นทอนความรัก เป็นดาวที่ฉุดกระชากรากความรักให้ แยกและขาดจากกัน เป็นช่วงเวลาที่ หลายคู่หลายคนจากนี้ไปนะครับ มันจะมีปัญหาเรื่องความรักชีวิตครอบครัว ชีวิตคู่นะครับ ตั้งแต่ สิบสาม กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะฮะโอ้โหอีกนานถูกไหมแต่วันนี้เราไม่ได้คุยว่า สิบสาม ไปแล้วนะฮะความรักจะเป็นยังไงแต่โอ้เอาเรื่องนะเพื่อนๆบอกได้เลยว่า วงรอบของ ดาวเสาร์เขาจะย้าย ไปเจอดาวศุกร์นะฮะศุกร์กับเสาร์เนี่ยเจอกันไม่ได้เจอกันทีไร ความรักพังทุกที หรือใครที่มีดวงชะตานะครับดาวศุกร์เลขหก ดาวเสาร์เลขเจ็ด ถ้าใครที่เวลา ผูกดวงชะตาออกมา เรามีหกกับเจ็ดนะครับอยู่ร่วมกันเนี่ย ชีวิตคู่มักจะมีปัญหานะครับ เลิกลาหย่าร้างจากเป็นจากตายช้ำรักชีวิตรักกัดน้องอะไรก็ว่าไปนะครับหรือมีคู่ยากมีคู่ช้า มีคู่แล้วก็ล้มหายตายจากนะฮะผมเคยเจอท่านนะครับ ดาวศุกร์กับเสาร์นี่แหละ เลขหกกับเลขเจ็ดนะฮะอยู่ช่องเดียวกันนะฮะ แล้วมีดาวมฤตยูโอ้โหยูนี่ตัวซ้ำเลย อยู่ร่วมด้วยนะฮะ ในตำแหน่งเรือนภพไม่ดีอีกนะฮะ เขาก็ มีคู่มาหลายคน มีสองแบบจริงๆนะเขาว่าจากเป็นจากตายนี่มีจริงๆนะ คือ มีคู่ได้คู่ที่ดีดีมากๆนะฮะ แล้วก็ เสียชีวิตนะครับไม่รอดนะครับ หลาย หลายหลายคนนะฮะ คบกับเราเริ่มดีพอเริ่มดีถึงจุดหนึ่ง ก็มีเหตุให้อุบัติเหตุบ้างป่วยไม่สบายบ้างนะฮะ ส่วนเจอคนที่แบบโอเคพอ พอจะชอบพอจะรักนะฮะอยู่กินด้วยกัน สุดท้ายก็กลายเป็นอีกนิสัยหนึ่ง ก็แยกทางจากเป็นนะครับ แล้วก็ผ่านมาแล้วโอ้โหหลายคนมากนะฮะคือมีคู่มาหลายคนนะครับมีสองแบบจากเป็นจากตาย คือดาวคู่ครองเนี่ยโอ้โหแบบกระหน่ำ summer sale นะฮะอะไรที่มันไม่ค่อยดี มารวมอยู่ในดวงชะตาแบบนี้เนี่ยบางคนก็เรียกว่า ดวงมีกรรมนะครับ บางคนที่เชื่อเรื่องชาติภพก็บอกชาติภพก่อน ไปทำให้ชีวิตคู่แยกทางกันนะครับหรือ ไปทำให้ชีวิตคู่มันแตกนะครับอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็ทำให้ชีวิตคู่ตัวเองในชาตินี้ มันไม่สมหวังนะครับอืม อันนี้ฟังเขาเล่า ว่าเขาไปดู ร่างทรงมานะฮะร่างทรงเขาบอกแบบนั้นนะครับแต่ในโหราศาสตร์ไทยเราก็จะดูในมุมของ อ๋อดาวคู่นี้ดาวช้ำรักเนาะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้ครับวันนี้เราจะมาคุย เรื่องสำคัญกันนะ ก่อนสิบสามกุมภาพันธ์เนี่ย มันยังพอมีเวลาถูกไหมฮะ เราควรใช้ชีวิตคู่หรือทำยังไงกับชีวิตคู่หรือจะ ทำอะไรกับแฟนเราดีนะครับจากนี้ไปชีวิตคู่เราควร คุยกันแบบไหน ระวังเรื่องอะไร หรือพยายามต้องทำอะไรก่อนสิบสาม นะครับผมนำมาพูด ด้วยระยะเวลาพอสมควรก่อนเสมอสังเกตไหมฮะเราจะไม่แบบ หวยออกแล้วค่อยมาบอกว่าเห็นไหมล่ะดาวดวงนี้ยังทำให้เป็นเลขนี้อะไรเงี้ยคือไม่เอานะ เราจะพูดก่อนเสมอนะฮะ จะก่อนเป็นเดือนก่อนสองเดือน ก่อนครึ่งเดือนนะครับ ก่อนวันเวลาที่ดาวกำลังจะทำให้ชีวิตเรา เปลี่ยนแปลงหรือแย่ลงหรือดีขึ้น เราจะมาฟังกันก่อนเสมอนะครับโอเคนะ คือเราดูดวงมันก็ต้องทายอนาคตถูกไหมฮะเราจะไม่ทายอดีต อดีตคือเออ หวยออกไปแล้วนะฮะเห็นว่าล่าเลขจันทร์ดาวจันทร์เลขสองมันเด่นอะไรเงี้ยนะ ดูดาวจันทร์ สองดวงนะดาวจันทร์ก็ต้องสองสองโอ้โหอันนี้คือแบบไม่ต้องพูดดีกว่านะฮะเอาที่แบบ ยังไม่เกิดก็ดีกว่านะฮะเราควรทำยังไงกับชีวิตคู่ครับ ในคลิปนี้นะแล้วมันจำเป็นแล้วมันด่วนแล้วมันสำคัญมากนะฮะ เพราะว่าถ้าเรารับมือไม่ทันนะ หลังสิบสามกุมภานะฮะหรือจำง่ายๆหลังวาเลนไทน์ปีนี้คนจะเลิกลาหย่าร้าง ชีวิตคู่ถูก แยกฉีกออกจากกันนะครับมีเหตุให้ต้องเลิกลาจากเป็นจากตายนะครับ กันเยอะมากนะครับดาวเสาร์เจอดาวศุกร์ในเรือนวินาศเนี่ยค่อนข้างแรงนะ แรงจริงนะ แถมเดี๋ยวมีดาวพฤหัสจะโคจร ในตำแหน่ง ก็เรียกว่าปทุมเกณฑ์ มันจะมีคนใหม่ๆแทรกเข้ามานะครับ คนใหม่เข้ามาทำให้ใจคู่ครองคนรักหวั่นไหวเป็นเหตุให้ทะเลาะเบาะแว้งแล้วก็เลิกราหย่าร้างแล้วก็ไปคบคนใหม่ กับ ทะเลาะเบาะแว้งรุนแรงนะฮะ พอเลิกปุ๊บคนใหม่เข้ามามีสองแบบนะครับมันจะวนเวียนแถวนี้บ่อยให้สังเกตฉะนั้น ผมก็จะมาเล่าว่าอะไรที่เราควรทำ บ้างก่อนจะถึงวาเลนไทน์ ปีหน้านะครับเผื่อมีเวลานะฮะ ก็เนี่ยประมาณสองเดือนนะครับ ข้อแรกนะฮะเข้าข้อแรกเลยนะ เพื่อนๆต้องเคลียร์ให้ชัดนะว่าคุยเรื่องอนาคตให้ชัดนะฮะประเภทแบบว่าตกลงนะว่าเราจะใช้ชีวิตนะฮะอย่างไรต่อไป หรือจะเดินไปเส้นทางเดียวกันต่อไหมนะฮะสำหรับบางคู่ที่ มีปัญหากันไงถูกไหมครับ คือมันต้องคุยชัดเจนนะ อย่างความรักสมัยก่อนนะฮะบางทีมันแบบรุ่นพ่อรุ่นแม่นะฮะ มันก็ต้องแบบอยู่อยู่กันไปทนทนกันไปอะไรเงี้ยเกิดยินไหม แต่ยุคปัจจุบันไม่ใช่นะครับยุคปัจจุบัน ผู้หญิงมีทางเลือก ผู้หญิงทำงานทำมาหากินหาเงินได้มากกว่าผู้ชายอีกนะฮะ สมัยก่อนผู้หญิงต้องอยู่บ้านไง ฉะนั้นเจอผู้ชายโขกสับแค่ไหนก็ต้องทน บางคนทนมาแล้วก็ทนแล้วจนถึงจุดหนึ่งผู้ชายกลับมาดีก็มีเออ แต่บางคนทนแล้วไม่ไหวแต่ก็ต้องทนก็มีนะครับฉะนั้นยุคนี้เราเลือกได้ ก็เลยบอกโอเคมีโอกาสให้คุยให้ชัดเจนครับว่าจะยังไงต่อไปกับชีวิตเราในปีหน้า นะครับคุยให้ชัดเจนนะ จะอยู่ต่อหรือพอแค่นี้อะไรก็ว่าไปนะครับข้อสองครับ พยายามนะฮะผมเรียกว่าเคลียร์เรื่องเก่าๆให้มันแบบจบโดยไวนะฮะ แฟนเก่า หรือว่าคนที่คุยเดิมๆคุยเก่าๆนะฮะ บางคนนะครับผมเรียกว่าพยายามปิดบัญชีใจ คือถ้าเราโอเคมีแฟนมีคู่มีอะไรอยู่แล้วนะฮะพยายามปิดบัญชีใจ ให้ สนิทนะครับนี่แหละสำคัญนะฮะ แล้วไม่ก็ยกเลิกบัญชีใจนะฮะอ่าเหมือนกับ เราปิดบัญชีแบงก์นะอ่านี่ก็ปิดบัญชีใจเหมือนกันนะครับ คือถ้าเรามีคู่มีแฟนนะฮะแล้ว เราอาจจะคุยก็ก็แก๊กแก๊กอะไรกับใครอยู่นะฮะ รีบปิดบัญชีนะเพราะอะไรไหมฮะ เพราะว่าเดี๋ยวหลังวาเลนไทน์ปีหน้า ดาวคู่ครองเลิกลาหย่าร้างความลับเปิดเผยทุกอย่างมันแตกออกโอ้โหไวมากเลยนะฮะใครปิดบังอำพรางอะไรไว้นะครับ โอ้โหซวยเลยแหละนะครับฉะนั้น เหมือนกับว่า เรานึกภาพนะ หลังวาเลนไทน์ไฟจะไหม้ชีวิตคู่ ฉะนั้นแปลว่าเราต้องเตรียมดับเพลิงถูกไหม หรือเตรียมพื้นที่ให้โล่งคือต้องเตรียมอะไรไว้มาตรการแบบเร่งด่วนนะฮะฉะนั้นถ้าใครที่ มีคนคุยอ่าในระหว่างที่เราก็มีคู่แฟนแล้วอะไรพยายามนะฮะปิดบัญชีใจให้ไวนะไม่งั้น เสร็จแน่เลยนะฮะข้อต่อมาข้อสามนะครับพยายาม ให้เวลากันและกันเพิ่มขึ้นนะฮะ แน่นอนครับสิ่งหนึ่งที่ทำให้ชีวิตคู่นั้นแยกห่างคือความจืด จาง หมางเมินห่างเหิน คืออาจจะไม่ต้องเยอะนะฮะเพียงแต่ว่าเราก็อาจจะให้ความสำคัญนะฮะหรือมีเวลาให้หรือมีใจให้ เออเพื่อนนึกภาพออกไหมครับ มันต้องเริ่มทำแต่ตอนนี้นะ เดี๋ยวไม่ทันนะเพราะว่า บางคู่นะครับพอดาวย้ายปึ้งปุ๊บมีปัญหาทันทีโป๊ะโป๊ะแตกความลับเปิดเผย รู้เช่นเห็นชาติทุกอย่างครบเลยซวยเลยนะฮะ นี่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 คือสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับทุกคนครับ ให้เวลาเพิ่ม หรือให้เวลาแบบมีคุณภาพนะเพราะว่าให้เวลาเนี่ยบางที เหมือนกับให้เวลากับลูกนะฮะอ่าถึงเวลาพ่อแม่อยู่กับลูกต่างคนต่างเล่นเกมต่างคนต่างดูหน้าจอก็ให้เวลาแล้วเนี่ยก็เจอกันนะฮะมันไม่ใช่นะให้เวลาที่มีคุณภาพก็คือวางทุกอย่างแล้วก็มี การสนทนาจะไปไหนมาไหนนะฮะโดยที่ไม่ต้องใช้โซเชียลอะไรเงี้ยคือ ให้เวลาคุณภาพกับแฟนนะครับ เพิ่มขึ้นนะ หรืออย่างน้อย ไม่น้อยลงไปกว่าเดิมนะฮะหรือในระหว่างที่มีชีวิตคู่อยู่ด้วยกัน ก็พยายามดีๆกันนะฮะเลี่ยงการทะเลาะนะ อะไรก็ตามเนี่ยมันเป็นเชื้อก่อให้เกิดไฟลุกพรึบ ในชีวิตคู่ ตั้งแต่วาเลนไทน์ ที่จะถึงนี้เป็นต้นไปนะครับฉะนั้นเราพยายามตัดเชื้อฟืนไง ทั้งเรื่องเวลา เรื่องการเคลียร์ปิดบัญชีเก่าใครที่ยังคุยก็ก็แก๊กแก๊กกับใครอยู่ รีบตัดรีบถอนออกให้หมดนะฮะ แล้วก็มีความชัดเจนในอนาคตนะครับคนเราอยู่ก็มีอนาคตมันก็ทำให้เรา เห็นอนาคตข้างหน้าว่าต้องทำไงต่อไปอะไรเงี้ยนะครับถูกไหมฮะ ข้อต่อมาครับ ซื่อสัตย์นะฮะตรงไปตรงมานะครับอย่างที่บอกตอนแรกฮะว่าบางทีชีวิตคู่นะครับมันก็อาจจะต้องทำงานอ่าหรือว่าจะต้อง คุยงานคนหลากหลายแต่บางคนแบบนึกออกไหมฮะบางทีแบบหึงนะ แฟนทำงาน ห้ามคุยกับ ลูกค้าที่เป็นผู้หญิงนานเกินเออมีบางบางคู่เจอนะฮะ ห้ามคุยหรือว่าห้ามรับงาน ที่ต้องคุยกับลูกค้า ผู้หญิงอ่าก็คือถ้าคุยคุยได้แต่ว่า ห้ามนานเกินหรือถ้าจะต้องไปพบลูกค้าผู้หญิงก็ต้องมีคนไปด้วยโอ้โหมันยุ่งยากนะนึกออกไหมครับบางทีมันก็ดีแหละแต่ว่า มันเครียดนะครับระยะยาวต้องเป็นอย่างนี้ไป อีกห้าปีสิบปีมันอยู่ไม่ได้นะฉะนั้นเพื่อนต้องบอกว่าพยายามอย่างน้อยก็ซื่อสัตย์ตรงไปตรงมานะมันจะได้ไม่ต้องมีใครมาจับผิดนะครับทำยังไงได้ให้มันซื่อสัตย์ตรงไปตรงมาแล้วก็ข้อต่อมาครับเรียกว่า ตั้งกติกานะครับชีวิตคู่ ให้เข้าใจกันนะ มันจะมีกติกาเออใครแบ่งหน้าที่การงานใครแบ่งหน้าที่เรื่องของงานทำงานบ้าน หรือบางที การคุยเรื่องคลุมเครือ ให้ชัดเจนนะฮะ มันก็จะทำให้ปัญหาชีวิตคู่หายไปนะ เพื่อนๆนึกนึกว่าเลยนะฮะมันเหมือนกับว่า ความร้อนแล้วไฟมันจะลุกโชนในชีวิตคู่นะฮะแบบเผาผลาญได้เลยตั้งแต่วาเลนไทน์นี้ วาเลนไทน์ที่ถึงนะฮะเป็นต้นไปนะครับ ฉะนั้นถ้าเรารู้แบบนี้มันมีดีเดย์ไงมีเส้นขีดเส้นตายไงว่าหลังวาเลนไทน์เนี่ยชีวิตคู่ เจอบททดสอบเพียบเลยนะครับ มาทุกรูปแบบเลยนะครับฉะนั้นถ้าเราไม่ได้คุยหรือไม่ได้เคลียร์ว่า งานบ้านใครทำการเงินเอายังไงหรือการตัดสินใจอะไรต่างๆนานาคือถ้าแบ่งเรื่องที่มันคลุมเครือชัดเจนเนี่ยมันช่วยได้เยอะนะ พอถึงเวลา ช่วงที่ ถึงดีเดย์แล้วนะฮะเออหลังวาเลนไทน์ปีหน้าไปแล้วนะฮะ การเข้าใจผิดจะเยอะขึ้น การคุยไม่เข้าใจกันก็จะมีขึ้น การโทษกันไปโทษกันมาก็จะมีขึ้นเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งต่างๆมันเป็นเรื่องของความคลุมเครือในตอนเนี้ย แล้วมันจะไปปะทุหลังวาเลนไทน์ เราก็ต้องจัดการตัด วงจรอะไรที่มันจะไปคลุมเครือในช่วงนี้นะเพื่อนๆไม่ใช่ดูแค่แฟนนะบางทีดูเรื่องครอบครัวนะฮะ อะไรพวกนี้ด้วยนะครับโอเคนะ ต่อมาครับพยายามชื่นชมนะฮะ ชื่นชมกันสม่ำเสมอนะครับ บางทีนะคำดีๆคำหนึ่งเนี่ยมันช่วยรักษาความสัมพันธ์ได้ ได้ยาวนานเลยนะ เนี่ยครับเพื่อนๆครับหรือให้กำลังใจกันอะไรเงี้ยคือมันต้องเติมพลังใจให้กันบ้างนะครับ มีนะฮะบางบ้าน สมัยก่อน คนเหมือนกับพ่อแม่จะไม่ค่อยชมลูกเนาะ ชมเดี๋ยวเหลืองอ่า ชมแล้วเดี๋ยวมันเสียหรือมันเกเรนะเดี๋ยวเดี๋ยวมันได้ใจอะไรเงี้ยเออแต่ว่า ยุคปัจจุบัน ทางคุณหมอเขาบอกให้ชมลูกนะเออชมในสิ่งที่ถูกต้องแล้วกันนะฮะไม่ใช่อวยไปเลย เด็กก็จะมีกำลังใจนะครับเช่นเดียวกันครับแฟนเราก็จะมีกำลังใจนะฮะเออรู้สึกว่าเขาไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวเขาไม่ได้ทำงานคนเดียวเขาไม่ได้ใช้ชีวิตแบบ ไม่เหลือใครเอออย่างน้อยอาจจะเจอบ้างไม่เจอบ้างหรืออยู่คนละที่นะครับบางทีแฟนต้องไปทำงานต่างจังหวัดอะไรเงี้ยเขาจะรู้สึกว่าเออเราอยู่ข้างใช้โซเชียลหรือว่าจะ มีใจอยู่ข้างมันก็อุ่นใจถูกไหมฮะนี่ครับพยายามเติมใจฮะเพราะว่าเดี๋ยวพอหลัง วาเลนไทน์ปีหน้า บางทีใครสักคนหนึ่งต้องไปทำงาน ต่างจังหวัด ต่างประเทศหรือกลับบ้านดึก หรือมีเหตุให้ต้อง มีกิจกรรมอะไรต่างๆนานาเยอะแยะนะครับมันก็กลายเป็นว่าฮันแน่กลิ่นไอของดาวศุกร์ดาวเสาร์ ชีวิตคู่จะเริ่มอึมครึมบททดสอบจะเริ่มมาแต่ถ้าเรา เสริมความรักให้มั่นคงอยู่แล้วนะครับ อะไรมันก็สั่นคลอนไม่ได้แต่ถ้ามีอะไรคลุมเครือและยังคลุมเครือปัจจุบันก็ยังคลุมเครืออยู่ในบางเรื่องหรือหลายเรื่อง บางเรื่องก็พูดไม่ได้และมีเรื่องที่พูดไม่ได้กันเยอะมาก เดี๋ยวหลัง วาเลนไทน์ เอาเรื่องเลยนะฮะเรื่องต่างๆมันเป็นเรื่องได้หมดเลยนะครับนี่ไหม ตัดไฟแต่โคนต้นลมนะฮะ ตัดไฟแต่โคนต้นลมนะครับในช่วงนี้แล้วก็ต่อมาครับผมเรียกว่าทำกิจกรรมด้วยกันสม่ำเสมอนะครับ มันเหมือนชีวิตคู่นะครับพอถึง พ้นช่วงโปรหรือพ้นช่วงน้ำผึ้งพระจันทร์นะฮะ สังเกตไหมมันก็จะ จืดๆจางๆให้หายไปเนาะ เจอบ้างไม่เจอบ้างนะฮะ สวีทหวานก็น้อยลงนะฮะการคุยเรื่องที่มันฟังแล้วคุยแล้วตื่นเต้นก็หายตื่นเต้น อยู่ใกล้ชิดกันทุกที ตัว spark กัน มองหน้ากันมองตากันไฟแลบแป๊บแป๊บแป๊บนะฮะ จูงมือกันอีกแล้วนะครับนะ ก็ ตอนพอถึงเลย เส้นของเวลาแห่งความตื่นเต้นมันก็เฉยๆนะฮะอยู่ใกล้กันกอดกันยังไม่รู้สึกเลยเลย นี่ครับบางทีมันเป็นเรื่องของการทำกิจกรรมแล้วมันถึงว่าเวลาหนึ่งมันจะห่างกันความเคยชินความห่างก็ยิ่งห่างไปใหญ่นะฮะ บางคนประสบพบเจอเรื่องพวกนี้นะครับแต่ไม่รู้ทำไงแต่บอกได้เลยฮะเพื่อนต้องรีบ หันหัวเรือกลับมาดูแลคนใกล้ชิดทำกิจกรรมด้วยกันบ่อยๆ อาจจะทานข้าวด้วยกันบ่อยๆหน่อยไปเล่นกีฬาไปเที่ยวหรือ เติมพลังใจให้กันเป็นระยะนะครับจำเป็นนะฮะเพื่อนๆครับ เพราะว่าเดี๋ยวการเข้าใจผิดเกิดเริ่มมา ความห่างเหินบางทีมันทำให้เกิดความหวั่นไหวอะไรเงี้ยมันก็เกิดปัญหา ในระยะต่อมาได้นะครับโอเคนะฮะข้อต่อมาอ่าอันนี้ครับเรียกว่า ลดการทำสิ่งที่ ทำให้แฟนเราไม่สบายใจเออแฟนเราไม่สบายใจเรื่องอะไรผมเชื่อว่าเรารู้นะ เออแฟนเรา ทำแบบนี้แล้วไม่สบายใจ หรือทำแบบนี้แล้ว ทุกข์ใจหรือทะเลาะเบาะแว้งนะฮะบางทีมันอาจจะ มันจะมีคำ บางคำพูดไม่ควรพูด การกระทำบางอย่างไม่ควรทำ หรือโอ้โหเฮียนะครับอะไรก็ตามที่เรารู้ว่าแฟนเราไม่ชอบ ตัดทิ้งให้หมดนะครับอย่าไปทำนะฮะ เดี๋ยวเรื่องยุ่งวุ่นวายมากนะครับเออเนี่ยพูดถึงตอนนี้ละ เพื่อนอย่าลืมนะบางทีเราจะ บอกแฟนบ้างนะคือเรารู้ว่าเราก็พยายามของเรา แต่เรารู้ทุกข้อมานะฮะคุยมาถึงแปดข้อแล้วนะครับ บางที เรารู้ว่าเราจะพยายามทำให้แฟน แต่แฟนนี่สินะฮะบางทีเขาก็ไม่รู้ว่าโอ้มันจะมีเหตุการณ์แบบนี้ด้วยเหรอหลังวาเลนไทน์นี่ชีวิตคู่มันจะสั่นคลอนบททดสอบความรักมันจะหรือครอบครัวมันจะเริ่ม เข้ามามีโจทย์ให้ทำเยอะนะครับ คือถ้าเขารู้ด้วยเนี่ย เขาจะได้ร่วมมือกันไงฮะฉะนั้นเพื่อนๆ ก็อย่าลืมนะ จะพูดแบบกุศโลบายจะพูดอ้อมๆ หรือจะยังไงก็ตามนะฮะพยายามบอกเขานะ ว่ามันช่วงมรสุมชีวิตคู่ความรักนะฮะหลังวาเลนไทน์มันจะเริ่มเกิดเป็นระยะระยะได้นะฮะ คือถ้าเราทำคนเดียวมันก็เหนื่อยอยู่คนเดียวแฟนเราไม่เข้าใจแฟนก็จะ อารมณ์ร้อนอารมณ์แรงงี่เง่าอะไรเงี้ยมันก็เหนื่อยถูกไหมครับนี่พยายามให้รู้เหตุการณ์เหล่านี้แต่ละข้อ ให้พร้อมกันทั้งสองคนนะครับ โอเคนะอ่า ข้อต่อมาครับผมเรียกว่าใส่ใจครอบครัวของกันและกันนะฮะ บางทีบางคู่ไม่เอาไม่เอาครอบครัวของอีกฝั่งหนึ่งเลย คือสมมุติว่าไม่เอาสมมุตินะฮะมันก็มีเยอะนะครับ บางคนแบบ ครอบครัวไม่ชอบนะครับ สมมติมีครอบครัวไม่ชอบแฟนเรา หรือครอบครัวเราไม่ชอบไม่ชอบ เอ่อเธอก็มีอะไรเงี้ยนะเออมันนี่ก็มีเยอะนะครับฉะนั้นก็พยายามนะฮะใส่ใจ ในชีวิต ครอบครัวของเขานะฮะ ดูแลคุณพ่อคุณแม่เขาบ้าง หรือมีกิจกรรมทำอะไรเกี่ยวกับ ครอบครัวเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะนี่จำเป็นนะที่การใส่ใจกับคนในครอบครัวของเขาเนี่ยมันมีความประทับใจนะ อันนี้จำเป็นนะเพื่อนครับ มันการเป็นคนกลางเนี่ยมันเครียดเพื่อนเคยเป็นคนกลางไหม มันเครียดนะการเป็นคนกลางไม่ว่าจะทุกสถานะนะฮะ โดยเฉพาะสถานะของความเป็น พ่อแม่และแฟน มีคนเรียกพ่อแม่และผัว มันอึดอัดนะครับหรือพ่อแม่เรากับแฟนเราอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเราต้องเป็นคนกลางมันเลือกยาก เลือกฝั่งไหนก็เจ็บถูกไหมนี่ครับพยายามดูแลเอาใจใส่แล้วก็เลี่ยงการปะทะ หรือเลี่ยงการมีปัญหากับครอบครัวของเขานะเข้าไปก็ได้อย่ามีปัญหานะครับ โอเคนะ แล้วก็พยายามนะฮะดูแลตัวเองให้ดีๆครับเพื่อนๆครับ สุขภาพเราสุขภาพกายเราดีสุขภาพใจเราดี อารมณ์การเหวี่ยงมันจะไม่ได้ต้องไปลงกับครอบครัวหรือไม่ต้องไป ปะทะ กับอารมณ์ของแฟนนะครับเอออีกอย่างหนึ่งบางทีการดูแลร่างกายดีนะฮะ ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ไม่สบายเออเนี่ยบางที เพื่อนๆนึกออกนะถ้าเราป่วยไข้ไม่สบายบ่อยนะครับเดี๋ยว แอดมิดบ่อยเดี๋ยวไม่สบายบ่อยไม่ได้ดูแลร่างกายนะฮะ เดี๋ยวแฟนก็ต้องลางานมาดูเราดูแลเราคนในครอบครัวก็ต้องมา ดูแลเรา คนหนึ่งป่วย อีกหลายคนในบ้านมีปัญหาหมดนะครับฉะนั้น การที่จะให้ชีวิตคู่นะเออบางทีมันเรื่องไม่เป็นเรื่องหรือว่าดูเหมือนเรื่องเล็กๆเนี่ยฮะแต่มันจำเป็นนะหรือมันเรื่องใหญ่นะผมว่าใครที่ผ่านประสบการณ์เรื่องพวกนี้มาคือใครสักคนในบ้านแบบ ไม่ดูแลตัวเองนะฮะป่วยไม่สบายอยู่ตลอดเวลานะฮะเดี๋ยวแอดมิดบ้างก็ต้อง แฟนก็ต้องลางานมาดูเดี๋ยวลูกก็ต้องลางานมาดูอะไรเงี้ยนะครับ สมรรถภาพในช่วงนั้นนะมันแห้งเหี่ยวแล้วมันห่างเหินแล้วมันมีปัญหากันเยอะนะครับการดูแลร่างกายจิตใจเรา ให้ดีๆนะฮะอย่าไปเป็น ภาระถ้าไม่จำเป็นของใครในครอบครัวเรานะครับ นี่แหละฮะสิบข้อเนี้ยสำคัญมากมันเหมือนสูตรสำเร็จนะ ใครที่แบบมีชีวิตคู่นะครับแล้ว มีปัญหานะครับหรือมีเรื่องอะไรก็ตามในช่วงนี้พยายามรีบเคลียร์ให้จบนะฮะ คือพยายามเพราะว่าหลังวาเลนไทน์ปีหน้านะครับ ปัญหาชีวิตคู่มาทุกรูปแบบเดี๋ยวเพื่อนๆจะเจอ ปัญหาชีวิตคู่ที่ไม่เคยเกิดนะครับหรือไม่เคย ทะเลาะกันไม่เคยแรงขนาดนี้มาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวได้ประสบพบเจอหมดถ้าเราไม่ได้เตรียมการให้พร้อมก่อนนะฮะฉะนั้นผมเลย ให้ ไกด์ไว้ว่าจากนี้ไปสองเดือนเนาะ มกราคมกุมภา เพื่อนๆทำ สิบข้อนี้ ให้ เต็มที่ที่สุดก่อนนะฮะหรือไม่ก็ให้มันเป็นความเคยชินก่อนให้ได้นะฮะ พอถึงเวลา เหมือนกับ เราเคลียร์ทุกอย่างครบแล้วนะฮะ บ้านโล่งทุกอย่างถังดับเพลิงมี อุปกรณ์ติดไฟไม่มีนะ พอเข้าดาวย้ายนะครับชีวิตคู่ชีวิตครอบครัวเหมือนดั่งไฟเผา เผาอะไรเรามีดับเพลิง และอุปกรณ์ทุกอย่างเราไม่มีอะไรที่มันเผาได้ มันก็ไม่เกิดเรื่องใช่ไหมฮะ มันจะอยู่นานแค่ไหนมันก็ไม่เกิดเรื่องนะครับ นี่เป็นเพื่อนนำไปใช้นะ ผมก็เลยดูว่า อ่ะอย่างน้อยเรารู้ดวงเกี่ยวเรื่องของ แฟนครอบครัวชีวิตคู่ความรักและป้องกันได้ก่อนเนี่ยมันดีนะ อย่างที่บอกว่าบางทีปัญหา ถ้าใครที่มีปัญหาครอบครัวเนี่ยเขาบอกว่าเราถูกบั่นทอนพลังงานชีวิตไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ถ้าปัญหาชีวิตคู่หรือครอบครัวแบบหนักๆนะฮะ เราออกมาทำงาน เรามีพลังงานแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะในการทำงานไปเจอเพื่อนงี่เง่าไปเจอหัวหน้าที่ปากไม่ดี โอ้โหยิ่งแบบถูกดูดพลังงานไปอีกนะฮะกลายเป็นเพื่อนทำงานวันนึงมีแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ในไฟในการทำงานมันเครียดนะครับนี่ใช่ไหมฉะนั้นเราต้อง ตัดไฟแต่โคนต้นลมนะครับเพื่อนๆอย่าอย่าประมาทนะเอาเรื่องกันนะวงรอบของหลังวาเลนไทน์อย่างนี้ไปนะฮะ เอาง่ายๆคือเนี่ยวันเนี้ย สิบ ธันวารัฐธรรมนูญไปฮะ อีกสองเดือนกว่าจะ ช่วง วาเลนไทน์ดาวเสาร์ย้าย เราคุยล่วงหน้าว่า ปีหน้าเป็นปีที่มีการเลิกลาหย่าร้างกันมากมาก และ คนมีชื่อเสียงหรือคนใกล้ตัวเราคนรู้จักเราเดี๋ยวเพื่อนๆจะได้ยินได้ฟังหรือได้รับรู้ ท่านเหล่านั้น มีเหตุให้เลิกลาหย่าร้างหรือมีเหตุให้มีปัญหาชีวิตคู่ครอบครัวแบบหนักหน่วงกันโอ้โหทั่วหน้าเลยเยอะมากนะฮะ เรารู้ดวงเพื่อป้องกันนะเพื่อนลองนำไปบอกแฟนด้วยนะ สิบข้อนี้ ถ้าป้องกันร่วมกันได้ ปัญหาชีวิตคู่มา ไม่ต้องกลัวครับดาวย้ายก็ไม่ต้องกลัวนะครับเรารู้ดวงหน้าแล้วก็ป้องกันไว้นะ โอเคครับ โชคดีนะฮะมีความสุขแล้วก็ วันนี้ก็ วันศุกร์เนาะอืมพรุ่งนี้ก็วันหยุดอีกแล้วนะครับเพิ่งหยุดมาวันพุธอยู่อีกแล้วนะครับ เออแต่มีเพื่อนทักท้วงบอกว่าวันสงอ่าเมษาวันหยุดมากสุดนะครับวันเดือนธันวายังไม่เท่าไหร่ มกรายังไม่เท่าไหร่แต่เมษามากสุดนะฮะเออแต่ก็จริงเนาะ รู้สึกว่า สงกรานต์นี่เราหยุดกันนานเนาะ สงกรานต์หยุดนาน โอ้เยอะนะครับวันสงช่วงเดือนเมษานะฮะ ช่วงนี้เพื่อนก็ดูแลร่างกายจิตใจตัวเองนะแล้วก็พยายามรักษา อารมณ์ด้วยนะครับช่วงนี้อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงแรงยิ่งดูข่าว อารมณ์แบบขึ้นแรงมากนะฮะ วาจาจะแรงอารมณ์จะแรงนะครับฉะนั้น ระมัดระวังกายและใจเราดีๆนะโชคดีครับเพื่อนๆครับเดินทางปลอดภัยแล้วก็มีความสุขมากนะฮะทานอาหาร ให้อร่อยกันนะครับบ๊ายบายครับ